สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตบอนดำสตูลนะครับ ที่เราได้ทำการปลูกไว้ในเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองนะครับ ใช้เวลาประมาณเดือนอีก สิบห้า วันนะครับ อื้อหือ ถือว่าเป็นการรัดที่เร็วมากเลยนะครับ ออกใบออกอะไรเร็วมากเลยนะครับ โดยผมใช้วิธีการอบนะครับ ออกใบค่อนข้างไวมากเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครยังไม่รู้เทคนิคดีๆ ลองไปทำดูนะครับ สวยมากๆเลยครับ ออกใบเร็วมากครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ประมาณเจ็ดวันนี้ครับ เริ่ม เริ่มแล้ว อันนี้จะเป็นชุดแรกครับที่ผมทำประมาณเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อือหือ เดือนที่แล้วประมาณต้นเดือนนะครับ สวยมากๆเลยครับ ผมจะปลูกแบบรวมๆกันหมดเลยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยมีกระถางนะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นเป็นก้านชมพูครับ กำลังออกมาเต็มเลยครับเนี่ย ดูครับทุกคน นี่ก็กำลังจะเกิดเลยนะครับเนี่ย ออก สวยมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นก้านชมพูกันนะครับ ในกอนี้สวยมากครับ กำลังออกมาเต็มเลยครับเนี่ย อันนี้ก็จะช่วงฝั่งนี้จะเป็นชุดหลังนะครับ ชำไว้เมื่อประมาณสิบวันที่แล้ว หัวใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้เลยครับ นี่จะเป็นพญาจงอาง ออกไวมากครับใบครับ ด้วยการอบนะครับ อบตู้นะครับ ถ้าใครไม่มีตู้อบนี้ก็ใช้อาจจะไปใช้เป็นการควบแน่นนะครับ ใช้ถุงมัดก็ได้นะครับ ถุงพลาสติกใหญ่ๆนะครับ ที่ว่าสำหรับห่อหุ้มกระถางได้แล้วเอาหนังยางรัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูครับ ดูตัวนี้ครับ อือหือ เจ็ดวันเองครับเนี่ย เจ็ดวันครับ รู้สึกว่าจะแทงยอดออกมาแล้วนะครับเนี่ย พอเราอบอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปรดน้ำเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำขังไว้ แต่นี่น้ำมันระเหยออกมาแล้ว ใส่น้ำขังไว้นะครับ ไม่ต้องมารดน้ำเลยครับ ดูขนาดนี้ผมไม่รดน้ำเนี่ย ยังมีความชื้นอยู่เลยครับเนี่ย ก็คือก่อนที่เราจะมาอบอะ เราต้องรดน้ำให้มันชุ่มเลยครับ แล้วเราก็มาไว้ในตู้อบเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำขังไว้นะครับ แต่ว่าแล้วถ้าเวลาน้ำแห้งเราก็ต้องเติมน้ำในในตู้อบเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้น้ำแห้งไปแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องเติมน้ำด้วยนะครับ วันนี้เพราะว่าเริ่มแห้งแล้วครับ ดูไอครับ จะเป็นไอจับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาเปิดช่วงช่วงช่วงแบบประมาณกลางวันนะครับ วันนี้ผมถ่ายประมาณเจ็ดโมง เปิดมาไม่ค่อยร้อนเย็นๆครับ แต่ถ้าเปิดประมาณตอนกลางวันนะครับ เปิดมาเป็นตู้อบมากเลยครับ อบแบบว่าอบอ้าวมากเลยเนี่ย ทำให้น้องแบบโตไวนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีก้านชมพูสัก สักต้นเลยตอนนี้ ที่ผมลุ้นมา แต่ก็สวยครับ ไม่ก้านชมพูก็สวยครับ อืม ตัวนี้ครับเนี่ย หัวใหญ่ๆ ตัวนี้ก็คือหนึ่งหัวเนี่ยจะมีสอง สองเง่าเลยนะครับเนี่ย นี่ นี่ก็เขียวๆออกมาแล้วครับเนี่ย เจ็ดวันเองเนี่ย อันนี้ก็หัวก็สองเง่าแล้วครับเนี่ย ทั้งหมดสี่เง่าครับกระถางนี้ ถางใหญ่มาก ลำต้นใหญ่มาก หัวใหญ่มาก ถ้าหัวใหญ่ๆก็คือ จะมีใบที่ใหญ่นะครับ ถ้าหัวเล็กใบก็จะเล็กเหมือนอย่างเช่นตัวนี้นะครับ หัวก็เล็กใบก็จะเล็กไปด้วยนะครับ นี่ก็กำลังจะกางใบครับ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ ก็น่าจะ ออกใบมาหมดนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ด้วย ชุดนี้ก็กำลัง โผล่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ใครอยากรู้เทคนิคอะไร ดีๆ คอมเมนต์มาถามได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอ่อ แล้วเรื่องวัสดุปลูก นี่ บางคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ วัสดุ วัสดุปลูกก็คือ มี ผมจะใส่ กาบมะพร้าวสับครับ แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ เอ่อ มูลวัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อ ที่ใส่เพอร์ไลท์ก็คือเพื่อให้แบบน้องมีการระบายน้ำ ไม่ให้น้ำขังน้ำอะไรครับ ทำให้มีมีอากาศถ่ายเทครับ สวยมากครับ สวยมาก ชุดหลังๆ ชุดหลังๆที่ผมก็ใส่ใบก้ามปู ล้วนเลยก็มีนะครับ ลองหลายๆสูตรนะครับ แล้วจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าสูตรไหนจะออกเร็ว เร็ว อันนี้คือสูตรชุดแรกๆครับที่ผมทำนะครับ หลังๆผมก็เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ สูตรพวกนี้ก็คือก็คล้ายๆกันครับ แต่จะใส่ใบก้ามปูเยอะกว่า เยอะกว่าส่วนนี้ครับ ชุดหลังก็คือจะเน้นใบก้ามปูเลยครับ เพราะว่าใบก้ามปูผมหา หา หาได้ครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ แนะนำใช้กาบมะพร้าวสับเฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์ ถ้าไม่มีเพอร์ไลท์ก็ใส่กาบมะพร้าวเฉยๆก็ได้นะครับ ค่อนข้างสวยมาก นี่ครับทุกคน ใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้อะไร เทคนิค แบบไหนลองเข้ามาสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับผมก็ ก็มีเทคนิคดีๆที่มานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นะครับ จากที่เคยทดลองใช้มาก็ โอเคเลยนะครับ ใครใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวิธีการปลูกไว้ก็ไปย้อนดูใน อี พี สามนะครับ ตรงนี้จะเป็น อี พี สี่ ที่ผมทำเกี่ยวกับบอนดำสตูลแล้วนะครับ ผมมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สามนะครับ กลับไปย้อนดูคลิปวิดีโอผมเก่าๆได้นะครับ ถ้าใครชอบ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน ปลูกต้นไม้ต้องมีความอดทนหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปลองทำดูนะครับ วิธีการอบตู้นะครับ อบบอนดำสตูล โอเคครับทุกคน